ผมสวัสดีครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านสวัสดีครับคนติดตามมาตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซอยไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้มี ชุดเครื่องปรุงนะครับผมคอร์สกับ อี คิว นะครับ ของ Monify นะครับของบริษัทนะครับบ่แม่นของจีนเนาะ คนถามผมมาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ ครับจดเอานะครับผม ร้านผมบ่มีเก็บปลายทางเนาะเก็บปลายทางแต่ค่าขนส่งนะครับผมค่าของโอนนะครับ อี คิว ของ Monify นะครับ แพ็คคูนะครับ สองพันเก้าร้อย บาท ถ้าแยกกะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมประมาณนี้นะครับผม สภาพกะตัวนี้รีวิวไปแล้วเนาะครับรีวิวไปแล้วสภาพใหม่ๆ อี คิว กะสวยๆครับ อี คิว กะสวยๆเลยนะครับผม ผมรีวิวให้เบิ่งนะครับ แล้วตัวนี้ลองเสียงให้กันเบิ่งก่อนนะครับผมรีวิวเบิ่งแต่สวยๆนะครับผมบอกเลย แพ็คคูกันเลยครับแพ็คคูในไปได้ไปนี่สุดยอดนะครับผมอ่ะเบอร์โทรนะครับจดเอานะครับผม เนี่ยนะครับนี่เอา นะครับเบอร์โทรนะครับผม ไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับผมบอกเลย ไม่ต้องกลัวผมโกงครับผมกะรีวิวคือเก่าครับต่อจากคอร์ดอันนี้ผมต่อต่อพ่วงนะครับมันยังสิบ่โดนคอร์ด อี คิว power นะครับ power power ตัวนี้นะครับ power นะครับผม นี่ครับ อี คิว คอร์ดแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กปล่อยสัญญาณเสียงเข้ามานะครับผม บ่ได้ผ่านมิกอีหยังนะครับ อ่าแล้วลองเป็น channel แรกนะครับผม อันนี้ครับเอาเป็นเศร้าเศร้าผมเล่นหมอลำกันแล้วกันมันยังไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ต้องเข้าใจนะลิขสิทธิ์ตอนนี้โคตรโคตรแรงอะครับโคตรแรง <laughs> อ่ะตรงๆครับว่า ว่ามั่วหัวมวนน้ำกันนะครับผมตอนซี่เหลียนับสื่อของครับผม อ่ะ volume ตัวเดียวปะ อ่ะนะครับขางนี้ก่อน volume นะครับ volume volume อี คิว นะครับ channel นี้นะครับผมอ่ะตอนนี้เห็นเป็นสามท่านะครับ เป็นเสียงแหลมนะครับเป็นเสียงแหลม เป็นเสียงแหลมนะครับเป็นเสียงแหลม นี่นะครับเป็นเสียงแหลมนะครับ อ่ะก้านของแหลมกับยูพีนะครับ อ่ะนี่นะครับชัดบ่ อ่ะนะครับเราเล่งเสียงแห้งๆ <laughs> นี่ก้านของแหลมนะครับ บ่มีขวกขักนะครับผมผมบอกเลยก่อนรีวิวกะล่องล่องก่อนแล้วนะครับเอาตรงๆนะครับผมนี่การเสียงแหลมนะครับเนี่ยถ้าอยากได้สิบสิบ แนะนำครับมองนี้เลยนะครับ สิบหก เค นะครับผม แนะนำเลยครับสิบ สิบนะครับแนะนำไปเลย นี่คือเสียงแหลมนะครับเสียงแหลมเดี๋ยวห้องรีวิวด้านนี้มันเลี้ยวเลยนะครับผม นี่คือย่านแหลมแหลมนะครับผมผมมีสัญญาณข้างเดียวต้องเข้าใจผมนะ อ่ะ เดี๋ยวที่นี่ไปย่านเสียงเสียงกลางนะครับเสียงกลาง เสียงกลางอายุประมาณนี่นะครับ นับไปเลยนะครับเนี่ยนับไปครับจาก นี่ครับสองสองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตนะครับไปละนับไปเลยครับผม นับไปผู้ใดมักโทนได้กะ เอกลักษณ์ของตู้ได้กะอันนั้นแหละครับอันนี้ผมบอกสู้กันฟังเลยเสืออ๋อเสียงลงครับ เป็นเสียงกลาง เป็นเสียงกลาง ตอกถึงซ้ายป่ะนี่ ถึงที่นี่เนาะ อ่ะนะครับเสียงกลาง เป็นบ่นี่ อ่ะลองมือครับเปียโนบุ อ่ะไป power นะครับ
ก็ผัวมาเด้อ
เสียงกลางนะครับผม อ่ะเสียงกลาง
ไม่น่าบวช
นี่ก็ยากพวกกลางนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่พวกกลางนะครับ นี่ญาติยานกลางนะครับ อันนี้คือยานกลางนะครับเอาให้กันฟังรีวิวกันเบิ่งนะครับผม นี่นะครับยานกลาง ติดเบสจักหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่เฮา นี่ครับผม นี่นะครับกลางติดโล่หลายๆ นะครับผม เรา ยกขาเอานะครับมักเสียงเลย มักเสียงในยกขากันเบิ้งนะครับผม มักเสียงในครับลองลองยกขากันเบิ้งนะครับ ยกขากันเบิ้งอันนี้ไปไปเสียงเบียดนะไปเสียงเบียดกัน เสียงเบียด ปากนะครับเสียงเบียดครับเป็นเสียงต่ำๆนะครับ อ่ะนี่ครับเสียงเบียดคมทีผมบอกไปแล้วนะไม่ต้องมา นี่คือเสียงเบียดนะครับ อยากได้แน่นๆ ห้าสิบหกสิบสาม นะครับ ผมนะฟังเอานะครับผม บุ่มบุ่มบุ่มเลยนะครับแต่ว่าแปดสิบนี่เขาว่าแน่นคือกัน ผมก็ว่ามันแข็งโผดนะครับเอาห้าสิบนี่ครับกับหกสิบสามนี่หวานครับ แตกซะเนาะเสียงแหลมข่อยนะครับผม นี่ความทีนะครับความทีคือเก่า นี่ความทีคือเก่านะครับผม นี่ความทีคือเก่านะครับผม มักอันนี้นะครับ ตัดความทีกันเอานะครับผม นะครับอันนี้เอาลองมาเป็น สองทางมันก็ง่ายนะครับสองทาง สองทางก็คือผมกดไปแล้วเนาะอันนี้ก็คือปกติเนาะย่านความเบียด ย่านเบียดย่านกลางย่านแหลมนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะครับให้เราเบิ่งนะครับ อันนี้เอามาใส่ให้คิวฟังนี่นะครับ ปากนะครับ ก็ต้องปิด power กันเลยนะครับผม ใส่เลย power ว่าต้องปิดกันเลยนะครับ อ่ะด้านนี้ก่อนนะครับเป็นเสียงแหลม น่าจะเป็นเสียงแหลมนะครับ ใช่ไหม ต่อถือว่า อาจจะเป็นเสียงแหลมนะครับผม อัน สายแจ็คผมกับบ่ดีนะ แจ็คแจ็คจากโน้ตบุ๊กผมเนี่ยผมบ่ดีครับโคตรรวมเลยนะครับผมเขาใส่ดูนะครับเสียบดูถอดดูนะครับใส่งานดูอะไรมันก็ซึกล้อนะครับ <laughs> บอกม่วงหัวมวนกันไปนะครับผม นะครับผมนี่เสียงแหลมนะครับ นี่ครับสิบสิบนะครับผมสิบสิบ อ่าฟังครับสิบบ่ เสียงแหลมนะครับ อี คิว ซอยเดไลนะครับผมบอกเลย อี คิว ช่วยได้เยอะนะครับผม อี คิว ช่วยได้เยอะนะครับผมนี่เสียงแหลมนะครับพวกแหลม ดึงขึ้นได้ตามใจชอบตามใจเฮ้ามักนะครับผม อ่าที่นี่เป็นกลางนะเป็นกลาง เป็นกลางนะครับเป็นกลาง กลางนะครับกลาง อ่ะ กลาง คือเก่านะครับคือเก่า มากันเด้เอาขึ้นครับ อ่าเนี่ยโทนเบียดติดเบียดเนี่ยแล้วแต่มงแต่มัก ผมรีก่อน รีรีก่อนครับรีก่อนนะครับ มันจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอ่านี่คือกลางนะครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับเอาขึ้นได้เลยนะครับ แล้วแต่เฮานะผมว่า ความชอบแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับต้องเข้าใจนะ ไปเบรกครับไปเบรกเราต้องปิด power ครับเสียเวลา ป้า เอาครับเสียเวลาครับไปเบรกกันเลยนะครับผม เบรกนี่ นี่นะเบรก มักเบรกคือผมบอกนะครับห้าสิบหกสิบปอนด์แต่ว่าเสียงแหลมข่อย ลวงนะครับมือลวง นี่ความทีนะครับ นี่นะครับผมมักจังไดตัดกันเอานะครับ เป็นรุ่นของมันเองนะครับผม modify ทั้งสองนะครับผมเป็นหนาอันเดียวกันเลยนะครับผม เหมาะ เหมาะครับนะครับผมมักจังได คู่ละสองพันเก้าครับบ่แพงนะครับสำหรับผม ถ้าคนเล่นเครื่องเสียงเป็นก็น่าจะบ่แพง นะครับ จับจองได้นะราคาที่ผมขายไป สินค้าทุกตัวที่ผมรีวิวไปได้ตัวผมรีวิวนะครับบ่มียอมแมวขายนะครับผม คือผมบอกผมยังย้ำคือเก่านะครับสินค้าอยู่นำผมผมจังได้รีวิวให้กันเบิ่งนะครับผม บ่ต้องย้านเลยนะครับผม บ่ต้องย้านว่าสิได้ของอันนั้นนะครับ พวกนี้ นะครับ อ่ะนะผมไปลองเป็นสองทางกันเบิ่งสองทาง สองทางกับกดคอร์ดนะครับกดคอร์ด ปาบนะครับกดคอร์ด อ่ะนี่นะครับ อ่ะนะครับผมนี่สองทาง ถ้าผมจำว่าผิดไหนสองทางเอาพ่อแม่นผมเสียบเสียงกลางตัวนี้ฮะ ครับ เสียบเสียงกลาง
และสิ่งสำคัญครับสิ่งสำคัญคือแรงใจที่มอบให้ขอบคุณหัวหน้าสมบูรณ์
อ่ะนะพ่อผมเสียบเสียงกลางครับขอโทษขอโทษขออภัยครับ
สภาพของเราทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องเพื่อนสมุนสุข
คำไหนบอกหัวมวนยุ่ยหยอกไปกะ
เอาผู้ได้เสียงทีม
ต่างจะถือซ่ากันนะครับผม
ติดกระตา
มวนครับมวน
กระตาอยู่ดี ติดกระตา มาส่งเธอ สิบนิ้วขอวันเธอ
ดีคือเก่าครับดีอ่ะ นี่กรณีสองทางนะมื้อนี้บ่ได้ใส่นะ จะใส่นี่ นี่นะครับเนี่ยอันนี้ก็บ่ได้ใส่นะ สองทางนะครับมากันได้ กลาง กลางสอดๆเนี่ยเอาขึ้นครับเดี๋ยวจะมัก มื้อนี้อย่าไปเอาขึ้นครับผมบอกเดี๋ยวไม้มันสีหอนนะครับ ติดเบียดจังหน่อยก็ได้นะครับเนี่ย ติดเบียดจังหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามัก อ่าครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับผมเนี่ย อ่านะครับอ่าสิบหกสิบนะครับ นี่เสียงแหลมนะครับเสียงแหลมนะครับผม อ่านะครับผม เดี๋ยวเบิ่งทางพี่กันนะครับผม เบิ่งทางพี่กันนะครับสองทาง ยังครบครบ โอ้ย ป้า นะครับมันยังครบครบนะครับมันยังครบนะครับผม อ่ะนี่ท่านี้นะครับผมนี่ว่าได้ใส่ สองทางนะครับผม
สาวหาเครื่องยืมหน่อยเร็ว มันเป็นนาบูดขึ้นไปตีกับผัวมาเด้อ
ครับมักกันไหนมักกลางสอดๆกะ เอาขึ้นที่เก่าครับ
มันเป็นนาบูดนาบูดในผัวมาซ้ำเศร้าด้วยแนวใดก่อน
เบียด นะครับผม นะครับผม ใส่ปกตินะครับทุกอย่างนะครับผม ถ้าสนใจยังไงนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเนี่ยที่เบอร์ นะครับมีเบอร์นะครับ จดเอาเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับจดเอาเลยนะครับผม นะครับผม สติกเกอร์เป็นเศร้านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจจังไดกะจังโทรสอบถามผมเข้ามาเบิ้งนะครับ มานี่นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเบนซ์ซาวและเจ้าเลยน้ำนะครับผม เดี๋ยวมีสินค้าไหนก็สิรีวิวให้กันเบิ้งนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกทุกท่านนะคะวันนี้ มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนน้ำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ